สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ทรงเส้นด้ายนะ แบบนี้จะเป็นของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปี06นะครับ นี่ครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับรวมส่งนะไม่มีเก็บเพิ่มเลยนะครับ องค์ต่อมานี่จะเป็นพระสมเด็จ3ชั้นนะครับ ของ พระอาจารย์เชื้อวัดสะพานสูงนะครับนี่ บนสารเข้มข้นเลยนะครับองค์นี้นะ นี่จะเป็นด้านหลังเป็นลายเซ็นนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ อาจารย์เชื้อวัดสะพานสูงนะครับ องค์ต่อมาเนี่ยจะเป็นพิมพ์ทรง วัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่นะ เป็นยันนะฮะตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีกระเทาะด้านบนหน่อยนะ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่350 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ องค์ต่อมานี่จะเป็นรูปเหมือนสมเด็จพระจารย์โตนะครับอันนี้ออกที่วัดระฆัง นะปี122 ปีนะครับวัดระฆังนะครับ อันนี้ไม่มีกล่องนะฮะมีแต่ตัวพระนะครับ ดูนะครับเนื้อหามวลสารนะครับ นี่ด้านหลังปั๊มตายางเป็นรูประฆังนะสีแดงนะ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับตรงนี้นะครับ องค์ต่อมาเนี่ยเป็นพระ เกจิอาจารย์นะอันนี้เป็นพิมพ์ทรงพระครูมูลนะฮะ แต่น่าจะเป็นเกจิอาจารย์สร้างนะครับ อันนี้ไม่ทราบสำนักนะ นี่ครับ อันนี้เปิดไปที่200 บาทนะครับนี่นะ อันนี้จะเป็นสมเด็จ ของวัดปราสาทบุญญาวาสพิมพ์ทรงพระครูมูลนะครับ นี่นะผสมมวลสารเก่านะครับของวัดบางขุนพรหมนะ นี่นะ อันนี้วัดปราสาทปี06องค์นี้เปิดไปที่400 บาทนะครับตรงนี้คะแนนนะครับ คะแนนแล้วก็เป็นพิมพ์ทรงพระครูมูลนะครับ องค์ต่อมานี้จะเป็นพระสมเด็จคำข้าวนะครับ จอมเศรษฐีนะ นี่นะ หลวงปู่หมุนนะฮะปลุกเสกนะออกที่วัดสุทัศน์นะครับ นี่ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ กิ่งคำข้าวนะสุดท้ายเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อดินเผานะครับอันนี้ออกที่วัดช่างให้นะปี13นะครับ จะเป็นของพระครูใบดีกาขาวนะครับเป็นน้องชายของพระอาจารย์ทิมนะวัดช่างให้นะ อันนี้มีปิดทองเลยนะครับ นี่นะ องค์นี้เปิดไปที่150 บาทนะครับพระไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมีตำหนิตรงนี้นะครับ นี่นะ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถ โทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ